สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูดวงรัตน์ศิวทัตนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของขลุ่ยเพียงออนะคะขลุ่ยเพียงออนะคะที่นักเรียนได้รับไปก็จะมี ก็จะเป็นขลุ่ยพลาสติกนะคะแต่ของคุณครูเนี่ยจะเป็นขลุ่ยไม้นะคะขลุ่ยไม้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นขลุ่ยไม้เสียงจะดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูขอสาธิตด้วยการใช้ขลุ่ยไม้ส่วนนักเรียนเนี่ยปฏิบัติด้วยขลุ่ยเพียงออแบบพลาสติกนะคะ ทีนี้ ขลุ่ยเนี่ยใช้ ในหลายๆวงด้วยกันไม่ว่าจะเป็นวงเครื่องสายวงมโหรีวงปี่พาทย์ไม้นวมแล้วก็วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ ขลุ่ยองค์ประกอบของขลุ่ยนะคะก็จะมีดากขลุ่ยตรงนี้เดี๋ยวคุณครูใช้ขลุ่ยเพียงออนะคะที่เป็นพลาสติกดากขลุ่ยนะคะรูปากนกแก้ว เห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะคะรูปากนกแก้วแล้วก็รูปรับเสียงตรงนี้นะคะแล้วก็รูค้ำอันนี้นักเรียนจะต้องจำให้ได้ทีนี้วิธีการปฏิบัติขลุ่ยเพียงออนะคะให้นักเรียนจับแบบนี้นะคะมือล่างใช้นิ้วสี่นิ้วมือบนใช้แค่สามนิ้วแล้วก็เอานิ้วโป้ง ปิดรูนิ้วค้ำเอาไว้เห็นไหมคะแล้วก็ตรงดากขลุ่ยตรงนี้ที่เป็นรูตรงนี้เราเอาไว้เป่า นะคะ นั่งด้วยท่าตรงนะคะถ้านั่งพื้นก็นั่งพับเพียบโดยขลุ่ยจะเฉียงสี่สิบห้าองศาในลักษณะระดับนี้นะคะ เมื่อได้แล้ว เราจะเริ่มหัด นะคะการปฏิบัติขลุ่ยเพียงออด้วยกันไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียนวางมือแบบนี้นะคะข้างล่างเป็นสี่นิ้วข้างบนสามนิ้วชี้กลางนางแล้วก็ชี้กลางนางก้อยปิดให้สนิทนะคะปิดรูให้สนิทด้วยนะคะแล้วก็ปิดรูนิ้วค้ำรูนิ้วค้ำที่เป็นรูเดียวข้างหลังเห็นไหมคะใช้นิ้วโป้งมือบนปิดนะน้องจะใช้มือซ้ายหรือมือขวาก็ได้ปกติขลุ่ยไทยจะใช้มือขวาแต่ว่าคุณครูใช้มือซ้ายนะคะเสียงโดให้นักเรียนปิดทุกรูเลยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะเสียงโด นะคะคุณครูเนี่ยใช้ขลุ่ยไม้เนาะ ต่อไปค่ะเสียงเรเปิดนิ้วก้อยนะคะล่าง นี่นะคะนี่คือเสียงเรนะคะเปิดแค่นิ้วก้อยออกมานะคะเสียงเรใหม่ค่ะอีกครั้งนะคะ ต่อไปเสียงมีค่ะเสียงมีให้นักเรียนเปิดนิ้วนางขึ้นมานะคะอย่างนี้นะคะ นี่คือเสียงมีนะคะ ให้นักเรียนลองปฏิบัติตามดูนะคะต่อไปค่ะ เสียงฟาให้นักเรียนเปิด สามนิ้วที่เหลือออกให้เหลือแต่นิ้วชี้ปิดไว้ จะได้เสียงอย่างนี้ค่ะ เปิดสามนิ้วหมดเลยนะคะ เสียงซอน นิ้วล่างเปิดหมดเลยค่ะ แต่นิ้วโป้งยัง ยังวางอยู่นะคะ เราจะใช้นิ้วก้อยนะคะ ค้ำขลุ่ยไว้ก็ได้นะคะ นี่คือเสียงซอนนะคะ ต่อไปเสียงลาค่ะ เปิดนิ้วนางบนขึ้นมานะคะ นี่คือเสียงลานะคะ เสียงต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดนิ้วกลางข้างบนนะคะ นี่คือเสียงทีนะคะ เสียงทีนะคะ นักเรียนจะได้แบบนี้นะคะ เสียงจะค่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มือล่างเปิดหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแต่นิ้วชี้กับรูค้ำนะคะ นิ้วโป้งข้างล่างนะคะ เป็นเสียงทีนะคะ เสียงสุดท้ายนะคะ ที่คุณครูแถมให้ก็คือเสียงโดสูงนั่นเอง โดสามารถเป่าได้สองลักษณะนะคะ โดต่ำกับโดสูง โดแรกที่เราเรียนก็คือโดต่ำ ทีนี้โดสูงให้โบเปิดนิ้วค้ำข้างล่างออก ให้เหลือแต่นิ้วชี้นะคะ เปิดนิ้วค้ำข้างล่างให้เหลือแต่นิ้วชี้นะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองหัดไล่เสียงนะคะ จากเสียงโดเรมีฟาซอนลาทีและโดสูงกันค่ะ เริ่มนะคะ เสียงโดค่ะ เสียงเร เสียงมี เสียงฟา เสียงซอน เสียงลา เสียงที เสียงโดสูง เมื่อได้แล้วนะคะ เมื่อชำนาญแล้ว นักเรียนก็ไม่ต้องเป่าโดยการออกเสียงแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้เสียงนำก็คือโด แล้วก็เป่าโด แล้วก็เป่าไม่ต้อง เราจะไล่เสียงแบบนี้เวลาสอบด้วยนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัตินะคะ แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนลองกลับไปฝึกปฏิบัติดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะสอบ วิธีการสอบเหมือนที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือไล่เสียงไปเลยนะคะใครฝึกได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนลองอัดคลิปมาให้คุณครูดูนะคะ เวลาบอก เวลานักเรียนอัดคลิปเนี่ย ให้นักเรียนบอกชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ก่อนนะคะ แล้วก็ไล่เสียงได้เลยค่ะ การเรียนของเรานะคะ เรื่องของขลุ่ยเพียงออก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเอาไว้ฝึกปฏิบัติกันนะคะ แล้วก็เรามาเจอกันตอนเปิดเทอมออนไซต์ค่ะ สวัสดีค่ะ